หวัดดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้สวนบักพริกพี่น้องเบิ่ง ดกดกพุ่นน่ะ บักพริกเกษตรอ้าย ผู้ใดสิซื้อพริกก็สั่งเด้อจ้าสั่งยายได้ อยู่มัญจาคีรีจ้าสวนบักพริก เบิ่ง งามให้เบิ่งพี่น้อง สวนบักพริก ผู้ใดยาวไปฮอดพู้น ย้อนแสงพี่น้อง ต้นบักม่วง ป๊าดพี่น้องเบิ่ง ป๊าดโธ่เบิ่ง ดกอีหลี มีบักแตงพร้อม มีบักแตงพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สะออนบ่ รับแสงแดดแหน่ ป๊าดโธ่เบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้ยงามบ่พี่น้องงามบักพริกอะ โอ้ยเบิ่ง เขียวอื้อตื้ออยู่ พุ่นน่ะ ยายสิพาขึ้นไปเบิ่งบักม่วงยายปลูกไว้ เบิ่งสวนบักพริกเด้นี่ ยาวอาลาดกล้วย หน้ายายเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้องเฮ็ดโอ้ยเบิ่งดกคัก บักพริกอ้ายเด้นี่พวกเบิ่ง เป็นจุ่มอยู่มีหลายชนิด <laughs> เบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้ยงามหายเบิ่งพุ่นน่ะ งามงาม เลย กล้วยก็หลายพี่น้อง นั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะอ้ายผู้ปลูกอ้ายพี่ชายใหญ่เด้นี่กล้วยพี่น้อง กล้วยหลายเขี้ยอยู่
หลายตัว20กว่าเกียร์พุ่นเนาะ
เด้อผู้ใดมาซื้อรับกล้วยโทรมาหายายได้ บ่ทันแก่ ติดต่อยายมักพริกกล้วยพี่น้อง นั่นนั่นน้ำบาดาลยายเห็นบ่ยายเจาะน้ำบาดาล อันนี้บักม่วงพุ่นน่ะพี่น้องกำลังเป็นหมาก3 ปีเด้เนาะแม่นบ่ ถามอ้ายจำบ่ได้
ยังยำยางอยู่ตัว
<laughs> พุ่นน่ะ มาถ่ายแต่เช้า
บ่ทันได้เฮ็ดแปลน
น้ำหมอกเข้าไปบ่ได้พุ่นน่ะกำลังเป็นหมาก
ถ้าเฮ็ดก็บักตัวอยู่
อันนี้มหาชนก เจ้าต้องสีต้องเบิ่งมัน
นี่แหละฉีด
เบิ่งมหาชนกเห็นบ่
ไปจะขึ้นมาตัดหญ้าอยู่นี่
นี่อันนี้พันธุ์กะโหลกใหญ่แม่นบ่
แม่น
อันนี้กะโหลกใหญ่พะนะบักม่วง บักม่วง
นี่ละ
อีหยังสามรสไหม
เออนั่นละ
เนี่ย
เออ
บักม่วงพันธุ์อันอีหยัง
ตั้งงาน
อันหน่วยใหญ่ๆน่ะลูกละโลสามรสพะนะมะม่วงสามรส
นี่
นี่ล่ะเห็นบ่ อันนี้บ่แม่นขมิ้นแน่คักๆนี่
พูนพูนขมิ้น
ใช่
พูนพูน ต้นนั้นต้นหนึ่ง ต้นนี้ต้นหนึ่งขมิ้น
แม่นบ่
แม่น
เจ้าฮู้จั่งใด
ฮู้จังได๋ได้กินหมากมันครับหมากสุกเนาะ
โอ้
กินเพิ่นคือนมนี่แหม
ต้นมะขามยายต้นนี่
ว่าสิกินไว้อยู่เด้มะขามสุกก่อน
มะขาม มะขามส้มพี่น้อง ดกอากลากอยู่ เบิ่ง มันเข้าไปบ่ได้เนาะมันหมอกแหม
จะเข้าไป
หมอกหมอก
ครับมีเราเด้
สิได้เอามาอิหยัง
ม่วง เราเนี่ย
น้ำดอกไม้สีทองพี่น้อง กำลังเป็นนี่
ปีกไก่เนี่ยปาดโธ่
สีทอง
แล้วท่านนี่มาบุกเบิกมันซื่อๆ เพราะหยังว่าติปีนี้ล่ะสิมาบุกเบิกเอาตะไคร้ออกนี่หมด
บ่แปลนหลายก็บ่ดีเด้เพราะว่ามันสิห่วง
แม่นว่า
อื้อก็ว่า
บ่ตัดซื่อๆว่าซั่น เฮ็ดจังมันตัดหญ้าแล้ว เลี้ยงมื้อติบอกยี่การหลาเอ้ย
มื้อ
มึงมาเอาเราไป
ขามดกดกเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ขามล่ะ
มะขามกำลังสิสุกดิบก็มีเนาะ อยู่ปลายๆพุ่นบ่ทันได้สุกเด่น บ่ทันสุกพุ่นน่ะ พี่ชายผู้ดูแลสวน ไปย่างเมียบ้านพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้าหวัดดีสุผู้สุคนพี่น้อง วันอาทิตย์หรือวันเสาร์ยายสิไลฟ์สดเด้อจ้าขอเบอร์โทรพี่น้องในพันปัก พ้อกันคลิปใหม่จ้าหวัดดีจ้า